บัดเจ้าโยน ที่ บัดเจ้าโยนหามน้ำคือสิตุยตุ้มตู่แถวว่าสัตว์คือสิบูดหมูนอผู้อยู่ทางในคือสิไล่ป่าฝาพากลางนางตุยคือสิกุยนอลากายมาไกลพีคือสิกี่บ่แกงกายไก่แห่งซีเมน คำเอ๋ยไทยเอ็นเจ้าผู้หัวนงเงินทางไตมานักเอ็นเอ็นเขามาใส่อายคือสิงายกินกุยตุตุ้มตุยเป็นตานายย่ามตดแมนบ่พี่น้อง ตุตุ้มตุยเป็นตานายย่ามตดคือสิพ่อป่ารถเปิดแกเหม็น เจ้าอุ่นสุ่มสุ่มแซงนั่งไงแม่ต่อใสนี่ก็ตุยแม่ตะปุ๋ยนี่ก็อ้วนแม่ตะสวนนี่ก็อันซุ่มนั่นนอแนวอ้วนเบิดแล้วไปตะเบิงไปใส่บะลงเฮือนไปเบิงดีคนอ้วนคนตุยบะตดออกสุยเหม็นไก่โยดหนึ่งตดออกสุยเหม็นไก่โยดหนึ่งอ้วนยืงทองคือสิกองทั่วเฮือนนุ่งสินเหียนคือสิเบิงดีนอนางเอ้ยนางคือสิคือกระท่อกิ่งโล่งสั้นเหล่า สั้นเหล่าผู้ใดเอามาสอนนอนนำคือสิอุ่นหมนนั่นแล้วก็ไตขี่แห่คือสิฮอนกัวน่วมกวมคนอ้วนบังลมบ่ทอกวมคนอ้วนบังลมบ่ทอแขนใหญ่กระดอขาใหญ่กระดอ แม่หยังเจ้าก็อยากไปน้ำอยู่ที่เห็นคนอ้วนอ่อนซ่อนอยู่แม่นบ่ถือใจ อันใจจอยจังสี่เด้บาดนี้ โอ้ยคำเอ้ยน้องเอ้ย น้อยดองแดงเจ้าผู้แข็งเป็นคม ไปดำหน้าตกตมแม่นไผสิโจมน้อง ไผสิยองโจมคนไผสิโยนดากเหี่ยวเจ้าน้องนางเอ้ยเจ้าน้องนางเอ้ย ไผสิเหี่ยวใส่ท้องให้นางน้องไข่น้อหน้าหม้อต้อคือสิซอเป็นหลายคือสิสั่งผู้ชายเขียดมาง้อหนาคือสิไปหน้าซาสวยมากคือสิเมื่อยคือสิแหลวอยู่เรื่อยน้อเจ้าเบิงส่งกดแต่ส่งอ่องแองบ่จะแกล้งบายหลาคือสิบ่หัวซาเวียกงานส่งขาด คือสิขัดผ้าเขาคือสิเอาหัวงายคือสิตายก้อนบ้านคือสิไข่เบียดเบียนแถววัสนอก คือสิขี้ข้านเฮียนปัดบอนเฮือนซ่านคือสิข้านเฮียขี้ข้านเฮียนปัดบอนเฮือนซ่านคือสิย่านนอนมบัดหาเอาผัวแล้วอันคนแอวน้อยๆคนสูงห้องห้อยทางไต่มันนักตรงโอ้ยน้องเอ้ย น้อยกะยาแต่นอพี่น้องน้อยกะน้อยตั้งแต่ขาอันแนวหนาอยู่ก้นอันแนวตนอยู่ในโบราณเพื่อนว่าไว้ ต้นไม้ใหญ่งำขาหน้างำคู่ผู้งำดงแม่นกงจริงแท้แปรกับแปรแต่ก้นสองน้นยังตรงลงมาแอนเอเล่คนหน่อยจอยบางเจ้าเอ้ยนอเจ้าเอ้ยนอผู้เจ้าต่างลางต่างลางเจ้าตาลาผู้เจ้าต่างลางเจ้าต่างลางผู้คิงบางบางแม่เจ้าคือสิแกนคือสิแกนคิงบางบางแม่ทองคือสิแกนคือสิแกนเอเล่มาเข้าสู่พุ่งไปแข่งกุ้งเก็บใส่มัมมัมไปแข่งกุ้งเก็บใส่มัมมัมแม่งหนางำผู้หอยมมเลยลงทอง ลงทอง จ้อยก็สิไปน้ำอีกอยู่ตัวนี่ งวย แต่ใดล่ะ ครับผม เหรอ โอ้ยหากินหัวมือว่ามันย่องบ่ค่อยรอมา บุ้ยแหงเถ่าแหงรอพะนะข่อยหลงดีใจมาบ่ได้แท้แล้ว